โรงเรียนบ้านคอนเมือง ตำบลเทพาลัย อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาคง3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 ขอนำเสนอ Best Practice ในหัวข้อเรื่อง คุณธรรมนักเรียน โรงเรียนบ้านคอนเมือง พิจารณาถึงความจำเป็น ที่จะต้องดำเนินการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ให้เกิดขึ้นในสถานศึกษา เพื่อมุ่งส่งเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ซึ่งเป็นเครื่องมือในการกำหนดความสงบสุขของคนในสังคมไทย ให้เกิดขึ้นกับตัวนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ขยายผลออกไปสู่ชุมชน สังคม และประเทศชาติ สังคมใดมีผู้เพียบพร้อมด้วยคนที่มีคุณธรรม จริยธรรม สังคมนั้นจะมีแต่ความสงบสุข ในขณะเดียวกัน หากสังคมใดมีความบกพร่องทางด้านจิตใจ ขาดคุณธรรม จริยธรรม แม้สังคมนั้นจะมีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจเพียงใด ก็หาความสงบสุขได้ยาก โรงเรียนจึงได้จัดกิจกรรมเพื่อให้สอดคล้องกับหัวข้อเรื่อง คุณธรรมนักเรียน ดังนี้ กิจกรรมที่ 1 สำนึกดีมีวินัย ใส่ใจหน้าที่ จากการสำรวจสภาพปัญหาของนักเรียนพบว่า นักเรียนยังขาดการมีระเบียบวินัย คือความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เช่น ไม่ช่วยกันทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนและห้องเรียนเป็นต้น คณะกรรมการสภานักเรียนจึงต้องการแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยการจัดทำกิจกรรม สำนึกดี มีวินัย ใส่ใจหน้าที่ เพื่อปลูกจิตสำนึกในบทบาทหน้าที่ของตัวเอง และปฏิบัติหน้าที่ให้ได้ดีที่สุด เคารพเกณฑ์ กติกา หากมีการกระทำผิด ก็พร้อมที่จะยอมรับและแก้ไขในสิ่งที่ผิด โดยทางโรงเรียนมีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมนี้ขึ้น เพื่อปลูกจิตสำนึกในบทบาทหน้าที่ของตัวเอง และปฏิบัติหน้าที่ให้ได้ดีที่สุด เคารพเกณฑ์ กติกา พร้อมให้ตรวจสอบในการกระทำได้เสมอ หากมีการกระทำผิด ก็พร้อมที่จะยอมรับและแก้ไขในสิ่งที่ผิด กิจกรรมที่ 2 เด็กดีซื่อสัตย์ของหายได้คืน จากการสำรวจสภาพปัญหาของนักเรียนพบว่า นักเรียนยังขาดการมีคุณธรรมและจริยธรรมที่ดี คือความซื่อสัตย์ เช่น บางครั้งมีนักเรียนทำเงินหาย หรือมีการลักขโมยแล้วไม่ได้คืน คณะกรรมการสภานักเรียนจึงต้องการแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยการจัดทำกิจกรรม เด็กดีซื่อสัตย์ของหายได้คืน เพื่อเสริมสร้างให้นักเรียนเกิดความยึดมั่นในความซื่อสัตย์ จริงใจในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม มีความซื่อตรง และมีเจตนาที่บริสุทธิ์ ปฏิบัติต่อตนเองและผู้อื่นโดยชอบ ไม่คดโกง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างให้นักเรียนเกิดความยึดมั่นในความซื่อสัตย์ จริงใจในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม มีความซื่อตรง และมีเจตนาที่บริสุทธิ์ ปฏิบัติต่อตนเองและผู้อื่นโดยชอบ ไม่คดโกง กิจกรรมที่ 3 ตามรอยพ่อ ออมไว้ กำไรชีวิต จากการสำรวจสภาพปัญหาของนักเรียนพบว่า นักเรียนยังขาดคุณลักษณะของการดำเนินชีวิต โดยยึดหลักความพอเพียง พอประมาณ ซื่อตรง ไม่ละโมบโลภมาก รู้จักยับยั้งชั่งใจ และไม่เอาเปรียบ หรือเบียดเบียนทั้งตัวเองและผู้อื่น คณะกรรมการสภานักเรียนจึงต้องการแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยการจัดทำกิจกรรม ตามรอยพ่อออมไว้กำไรชีวิต เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีการดำเนินชีวิตโดยยึดหลักความพอเพียง พอประมาณ ซื่อตรง ไม่ละโมบโลภมาก รู้จักยับยั้งชั่งใจ และไม่เอาเปรียบ หรือเบียดเบียนทั้งตัวเองและผู้อื่น โรงเรียนจัดกิจกรรมนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเสริมสร้างให้นักเรียนดำเนินชีวิตโดยยึดหลักความพอเพียง พอประมาณ ซื่อตรง ไม่ละโมบโลภมาก รู้จักยับยั้งชั่งใจ และไม่เอาเปรียบ หรือเบียดเบียนทั้งตัวเองและผู้อื่น กิจกรรมที่ 4 ต้นกล้าจิตอาสาพัฒนาชุมชน จากการสำรวจสภาพปัญหาของนักเรียนพบว่า นักเรียนยังขาดคุณลักษณะของการมีจิตสาธารณะ เช่นการอาสาช่วยเหลืองานครู ช่วยเหลืองานโรงเรียน ช่วยเหลืองานชุมชน คณะกรรมการสภานักเรียนจึงต้องการแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยการจัดทำกิจกรรม ต้นกล้าจิตอาสาพัฒนาชุมชน เพื่อให้นักเรียนเกิดการมีจิตสำนึกเพื่อส่วนรวม มีความตระหนักรู้และคำนึงถึงสังคม มีความรับผิดชอบต่อตนเองในการกระทำใดๆ เพื่อไม่ให้เกิดผลเสียหายต่อส่วนรวม และพร้อมที่จะเสียสละประโยชน์ส่วนตน เพื่อรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม โดยทางโรงเรียนมีวัตถุประสงค์ เพื่อเสริมสร้างให้นักเรียนเกิดการมีจิตสำนึกเพื่อส่วนรวม มีความตระหนักรู้และคำนึงถึงสังคมส่วนรวม มีความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบเสียหายต่อส่วนรวม และพร้อมที่จะเสียสละประโยชน์ส่วนตน เพื่อรักษาประโยชน์ของส่วนรวม คณะกรรมการดำเนินงานจัดทำกิจกรรม Best Practice ในหัวข้อ คุณธรรมนักเรียนของโรงเรียนบ้านคอนเมือง หวังเป็นอย่างยิ่งว่า กิจกรรมที่ได้จัดขึ้นมาทั้ง 4 กิจกรรมนั้น จะทำให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการพัฒนาให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึกความเป็นคนไทย มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และผู้เรียนทุกคนได้รับการพัฒนาทักษะการดำเนินชีวิตที่มีคุณภาพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทางโรงเรียนบ้านคอนเมือง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมสื่อออนไลน์ Best Practice ในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ